สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอีกกับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนี่ยครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้ครับ ว่างจากงานละครแล้วนะก็สั่งของดีๆของถูกๆมาแล้วครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นกล้องตัวใหม่ของผมนะครับที่ผมจะเอามาทำ ช่อง YouTube เนาะก็ถ่ายพวกเดินตลาดปลาตลาดจตุจักรเวลาไปเที่ยวนะก็จะใช้กล้องใบนี้นะ ก็หลังจากที่ผมนะเคยใช้ฟูจิเนาะโอ้มันหนักมากเลยผมก็อยากจะลอง หันมาใช้ กล้องพวก Action Cam มั่งเนาะอะไรแบบนี้นะก็เป็นกล้องที่มีขนาดเล็กมากๆนะเพื่อนนะแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆเลยและราคาตอนนี้ก็ไม่แพงแล้วครับ ก็ตกอยู่11,000 บาทเท่านั้นนะ ผมซื้อตอน9 เดือน 9นะ อะไรแบบนี้นะก็จะได้ลดราคาไปเยอะเลยนะ ก็เป็นตัวล่าสุดครับตัวนี้นะ ก็ไม่ต้องถามถึงคุณภาพนะไม่นะก็คนก็ใช้กันทั่วโลกนะครับ GoPro เนาะ นี่ก็จะเป็นใบรับประกันนะ โมเดลนะครับว่าซื้อวันที่เท่าไหร่นะครับ เป็นซีรีส์นะหมายเลขเครื่องนะ ก็รับประกัน1 ปีเพื่อนๆ ก็ ข้างหลังนะครับ บอกว่าผลิตในจีนเนาะ และราคาเต็มก็13,000นะครับ500 บาทเนาะแต่ว่าผมซื้อใน Shopee นะถูกมากๆเลย 11,300 เท่านั้นนะ โอเคราคาลงมาเยอะตอนเปิดตัวมัน 15,900 นะ ก็เป็นกล้องที่แบบ ขนาดเล็กมากๆนะแล้วก็ ควรที่แบบจะมีติดตัวไว้นะเพื่อนๆนี่ ก็อันนี้ครับคือสเปคของกล้องนะครับก็20 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ ถ่ายได้ถึง 5K 30 frame rate เลย แล้วก็ลงน้ำได้ 10 เมตรนะสั่งการด้วยเสียงนะครับแล้วก็ slow motion 8 เท่า time warp นะ 3.0 นะแล้วก็ stream ได้ Full HD นะเพื่อนนะ แล้วก็ถ่ายรูปก็ยังมีแบบพวก HDR ด้วย แล้วก็มีไฟล์ RAW นะครับ webcam mode นะ แล้วก็จอก็เป็น touch screen นะครับ ข้างหน้าก็เป็นจอเรียบร้อยแล้วนะรุ่นนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันเลยดีกว่าก็ King Power เป็นคนนำเข้ามานะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ราคาไม่แพงแล้วผมก็เลยจัดไปเลยนะเอาไว้ทำช่อง YouTube นะเวลาไปเที่ยวนะครับ กล้องในราคา 10,000 นะครับ 1,000 บาทนะก็เป็นกล่องแบบ โอเคเลย ก็ ผมว่าคุ้มค่านะ ราคาเนี่ยเอาไปใช้งานเนาะ ใช้ได้อีกยาวเลยเพื่อนก็ถ่ายได้ถึง 5K นะ 30 frame rate นะ ว้า นี่คือในกล่องนะครับ ในกล่องมีอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องนะครับคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวพวกภาพเสียงนะครับ คลิปต่อไปนะก็ มี สายนะครับ Type C มาเนาะหนึ่งเส้นนะครับ อันนี้เป็นพวก ตัวจับหมวกนะหมวกกันน็อกนะใครที่เอาไปใส่หัวใส่อะไรแบบนี้นะ แล้วก็ให้สกรูมาหนึ่งอันนะครับในการยึดกล้องนะ แบตหนึ่งก้อนนะครับเขาบอกแบตอันนี้นะ ใหญ่กว่าทุกๆรุ่นเลยเพื่อน แต่ว่า ดูจากรีวิวแล้วโอ้โหมันใหญ่มากเลยพอเจอ ตัวจริงแล้วมันโอ้โห เล็กมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับสเปคนะ ดูหน่อยว่ากี่แอมป์นะ ก็ เป็นแบตนะครับที่ก้อนใหญ่กว่าเดิมนะครับก็ 1,720 มิลลิแอมป์นะ ก็โอเคครับให้มาหนึ่งก้อนนะแถมมาครับ แล้วก็ให้ตัวจับกล้องมาด้วยนะเอาไว้ต่อนู่นต่อนี่เนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็มาดูนะครับ อันนี้คือ พระเอกของเรานะครับ GoPro 9 นะ ก็ มีจอหน้านะเพื่อนอันนี้เป็นจอ เพราะรุ่นก่อนๆจะไม่มีจอหน้านะจะเป็นแบบจอบอก status เฉยๆนะอันนี้จะเป็นจอแบบแสดงผลเลยนะครับ เปิดกล้องหน้าได้อะไรได้นะเราจะแบบรู้นะครับว่า เราเข้าเฟรมหรือเปล่านะพวกหน้าพวกอะไรเนาะ จะแบบง่ายขึ้นนะครับ โอเคประมาณนี้ ว้าสวยมากครับเพื่อน ก็จอก็ใหญ่นะใหญ่ประมาณ2 นิ้วเลยเนี่ย โอเคเราจะมาประกอบกันนะอันนี้ก็เป็นพวกแบบตัวจับอุปกรณ์นะครับ พวกไปจับหมวกจับ ไอ้ไม้เชลฟี่นะอะไรประมาณนี้นะ โอเคครับก็ ดูค่อนข้างแบบหนักดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ วางไว้ก่อนนะ กล่องก็ เข้าท่าดีครับคล้ายๆแบบ อัดโฟมอัดพลาสติกมานะ ก็เป็นกระเป๋าไว้เดินทางได้เลยเพื่อนๆเวลาพกพากล้องไปเนาะ ก็ใส่ในนี้ได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับ เป็นคู่มือต่างๆนะในการใช้กล้องเนาะโอเค ประมาณนี้มีสติ๊กเกอร์ให้ด้วยนะ อันนี้ก็คู่มือนะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย โอเคครับเดี๋ยวไปประกอบกล้องกัน โคตรคุ้มเพื่อนๆบอกเลย GoPro Hero 9
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาประกอบเจ้า GoPro นะ Hero 9 นะก็เป็น GoPro เครื่องแรกของผมเลยเพื่อนดูอาจจะให้ดูใกล้ๆนะ เนียบมากๆครับ เขาบอกว่า ระบบการสั่นนี่แบบ smooth มากนะ 3.0 นะครับ ถ่ายได้ถึง 5K เลยดูงานเขาก็ โอเคนะเพื่อนนะแจ๋วเลย แต่ว่าต้องซื้อแบบพวกกันรอยมาติดเพิ่มนะไม่ได้แถมมานะครับ ก็เราใส่พวกแบตไปเลยนะ งัดได้เลยเพื่อน โอเค นี่ครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราก็ใส่แบตเข้าไปได้เลย นี่เราก็มันจะมีเงี่ยงนะยัดลงไปได้เลยครับเพื่อนๆ โอเคอันนี้ก็จะเป็น รูชาร์จนะเพื่อนนะนี่รูชาร์จ Type C นะครับแล้วก็เป็น ไมโคร USB นะผมก็ซื้อมาด้วยนะโอเค อันนี้คือไมโคร USB นะครับต้องซื้อแยกนะเพื่อนๆก็เลือกที่รองรับ 4K นะแล้วก็อันนี้ Action Cam นะเขาบอกอยู่นะสามารถใช้งานได้เลย ก็รวมๆแล้วโอเคครับเพื่อนๆนี่64กิกครับอันนี้ซื้อมา300นิดๆนะ310 บาท ซื้อมาแก้ขัดก่อนนะแต่แนะนำใช้ตัวโปรน่าจะดีกว่านะครับแต่ตอนนี้ขาดตลาดอยู่นะครับก็เลยซื้อตัวนี้มาทดแทนไปก่อนเนาะโอเคครับเดี๋ยวลองเสียบกัน ก็จะมาใส่ memory ต่อเลยเนาะก็ เป็น64กิกนะครับ300 บาท ก็คุ้มค่ามากๆนะ แต่ก็แนะนำให้ใช้ตัวโปรเลยนะแต่ผมหาซื้อไม่ได้เนาะก็ระวังของปลอมมันด้วยนะเพื่อนสั่ง ก็ใส่ไปเลยนะครับกับแบตอย่างนี้เนาะ แล้วก็กดลงไปครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วปิดได้เลย ไม่รู้ว่ามีแบตบ้างนะ แต่ลองไอ้นี่ไปก่อน ประกอบไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดีกว่าครับเพื่อนๆก็การเปิดเครื่องนะครับก็ นี่ครับเดี๋ยวเราจะแกะนี่กัน เดี๋ยวเราต้องหา กันรอยนะมาติดหน่อยนะเพื่อนนะ ก็ เดี๋ยว ผมนะครับจะลองเปิดเครื่องดูเนาะการเปิดเครื่องเรากดตัวโหมดนะครับค้างไว้นะประมาณ3 วินาทีครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้นะ ว้าวมาแล้วเพื่อนนี่ โอเคมากนะก็ ไฟเอามองในกล้องมันอาจจะไฟปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะเพราะว่า ผมเอาไฟส่องนะเพื่อน สวยมากเลยอ่ะ เขาก็จะให้เราตั้งค่านะครับตอนแรกเนาะก็ ภาษาไทยมีไหมเราก็ดูก่อนเนาะภาษาไทยมีไหม ไม่มีภาษาไทยนะ ก็โอเคเลือกภาษาอังกฤษไปตั้งค่าไปนะครับคร่าวๆเนาะ โอเคครับก็ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปเลยนะก็เป็นการตั้งค่าเนาะก่อนเข้าใช้นะครับก็ให้เราลิงก์นะครับกับมือถือนะเราก็ต้องไปโหลดแอปมานู่นนี่นั่นนะแล้วเดี๋ยวว่า ผมก็จะไป test นะครับการถ่ายรูปนู่นนี่นั่นให้ดูเนาะโอเคครับเดี๋ยวไปตั้งค่าแป๊บหนึ่ง ก็โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมเชื่อมต่อนะครับกล้องกับมือถือเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นการเชื่อมต่อครั้งแรกนะเวลาซื้อมานะครับ ก็ โอเคนะเพื่อนๆจากที่ลองเล่นดู แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นชัดหรือเปล่านะ พอเราเข้ามาปุ๊บนะครับมันจะเป็น โหมดวิดีโอเพื่อน นี่เวลาเปลี่ยนโหมดก็จะเป็นอย่างนี้นะก็เป็นการถ่ายภาพนะครับโหมดนี้นะขวาสุด แค่นี้นะเพื่อนนะ ก็กดชัตเตอร์ลงไปนะ แล้วก็จะสามารถ แบ่งเป็นโหมดนะหลายโหมดเลย ถ่ายแบบรัวๆก็ได้นะ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกเนาะโหมดอะไรต่อโหมดอะไรเยอะแยะมากมายเลย ก็ต้องลองเล่นดูนะ นี่พวกวิดีโอนะครับก็ ถ่ายได้ถึง 5K นะครับ เลนส์มีตั้ง 4-5 เลนส์เพื่อนแบบ โอเคมาก มันแบบทัชสกรีนยากไปนิดนะผมว่า นี่เราก็สามารถตั้งค่าได้นะ ว่าเราจะใช้เลนส์อะไร ความละเอียดเท่าไหร่นะ 5K ก็ได้ ไง ได้ถึง ความละเอียดได้ถึง 5K นะไม่เป็นนะก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ต่ำสุดก็คือ Full HD นะครับ 1080p เนาะ ก็คือต่ำสุดแล้วนะก็ รุ่นนี้นะครับเขาจะตัด 720p ออกไปเนาะ จะไม่มีอีกแล้วนะก็ขั้นต่ำก็คือ Full HD อะไรแบบนี้นะ โอเคเลย ประมาณนี้นะ เวลาจะอัดก็กดชัตเตอร์ลงไปครับหน้านะครับอย่างนี้นะแล้วก็จะมีเวลาบอกนะ ว่าสามารถอัดได้กี่ชั่วโมงนะอันนี้ก็คือ1ชั่วโมง13นาทีนะครับ ก่อนนี้เป็น 4K นะครับ30 frame rate เราจะ save ว่ากดชัตเตอร์ลงไปอีกทีครับ เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็น Time Warp นะ Time Warp ก็คล้ายๆแบบ เร่งเวลา ให้มันไวนะเวลาเราขับรถหรือว่าเราไปทำคอนเทนต์นะเดินตลาดหรืออะไรแบบนี้นะมันก็จะ warp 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 ไปเลยอะไรแบบนี้นะก็ต้องไปลองเล่นกันดูนะผมก็ยังไม่ลองเลย ก็เดี๋ยวมาดูรูปภาพกันดีกว่าที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะ นี่ ก็ถ่ายจากโทรศัพท์อีกทีนะมันก็จะไม่ค่อยชัดเนาะ ประมาณนี้ ก็รวมๆแล้วคือแบบ โอเคเลยเพื่อนๆกล้องGoPro Hero 9 นี่ก็ลงมาเยอะนะราคานะ แล้วก็ใช้อะไรได้เยอะเลยนี่โหมดต่างๆนะ แล้วก็มี การสั่นนะครับ 3.0 เนาะ ก็ smooth สุดๆนะครับ ก็สามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้นะถ่ายโอนไฟล์ภาพไฟล์วิดีโอได้หมดเลยนะเขาก็จะมีแอปเนาะ GoPro แอปนะ นี่ก็จะเป็นพวก การปรับเนาะหน้าจอ ตารางนะวันนี้ก็เป็นแบบ เอาไว้เล็งนะเนี่ย ใครไม่เอาก็ปิดได้ แล้วก็พวกจอหน้าต่างๆนี่ข้างหน้าก็จะเป็นจอหน้านะนี่ จะ ลองเปิดให้ดูนะครับ อย่างนี้นะ ก็ GoPro Hero 9 นะครับมีจอหน้านะเมื่อนะเวลาไปทำคอนเทนต์นี่สบายเลย โอเคประมาณนี้ก็ GoPro Hero 9 ก็ราคาลงมาเยอะแล้วเพื่อนโหจาก 15,900 บาทนะ ตอนนี้ก็เหลือแค่แบบ 11,000 บาทนะ หาร้านที่ดีนะไม่ถึง 11,000 บาทประมาณ 10,900 บาท 10,800 บาทอะไรประมาณนี้นะ เครื่องนี้ผมก็ซื้อมา 11,300 บาทนะครับก็ ไปซื้อตอนโปรนะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะก็ได้โค้ดลดฟรีมานะ ประมาณนี้นะ ได้โค้ดส่วนลดมาไม่ใช่โค้ดลดฟรี ก็ถือว่าคุ้มมากนะเพื่อนๆในการที่เราอาจจะซื้อกล้องนะไปไว้แบบท่องเที่ยวเนาะถ่ายงานต่างๆนะทำ YouTube ลงคอนเทนต์ต่างๆของเราเนาะก็ถือว่า GoPro Hero 9 นะครับก็เป็นอีกตัวเลือกเลยก็เล็กกระทัดรัดมากๆนะแต่ก่อนนี้ผมใช้กล้องใหญ่เนาะ แต่เดี๋ยวก็ต้อง ลองใช้กันดูสักพักนะว่าเป็นไงแต่ว่า ประสิทธิภาพไม่ต้องไปถามหานะเพราะเขาใช้กันแบบ เขารู้แล้วนะว่ามันโอเคจริงๆนะ จาก ยูทูบเบอร์หลายๆคนนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนนะที่ใช้อยู่เนาะก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นกล้องที่ดีที่สุดนะครับ ในปีนี้เลยก็ว่าได้นะ สายคอนเทนต์นะสาย action cam นะก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะครับประมาณนี้เลยก็หมื่นต้นๆเท่านั้นนะโอเคประมาณนี้ก็คลิปนี้นะเป็นประโยชน์กับใครนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะ กับคลิปนี้นะเปิดกล่องนะ GoPro Hero 9 นะก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็ จะไปถ่าย vlog เนาะ ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับก็เดี๋ยวจะเอาภาพให้รับชมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ GoPro Hero 9 นะโอเคประมาณนี้ก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับเพื่อนๆ